สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำไอติมแผ่นนะครับ
ค่ะทำไอติมแผ่นนะคะก็จะมีส่วนผสมก็จะมีนมสดนะคะไหนนมสดคะพี่กัน
นี่
นมสดนะคะ
ต้องใส่ ลงไปก่อน
ค่ะเทนมสดลงไปเลยนะคะอันนี้เป็นถาดทำไอติมนะคะ นี่นะคะ เทนมสดนะคะ พอประมาณนะคะ
นี่ แล้วก็ใส่
เสร็จแล้วก็ใส่นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานใช้ตัวไหนก็ได้นะคะผสมลงไปเลยนะคะต้องรีบๆทำนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
แล้วก็
ตัวทำความเย็นจะใช้แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ค่ะเทใส่ลงไปเลยนะคะ ทำไงต่อคะคนคนคนนะคะ
เฮ้
นี่นะคะ
มันจะแข็งเร็วมาก
จะแข็งเร็วมากนะคะ นะคะคนคนคนไปเรื่อยๆให้มันเข้ากัน ดูนะคะ คนคนคนช็อกโกแลตเราก็จะละลายออกมานะคะ คนคนคนตีให้เข้ากันนะคะ จะมีนมสดนะคะนมสดนมข้นหวานแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะนี่นะคะ นี่นะคะเริ่มแล้วนะคะ ต้องตีช็อกโกแลตให้ละเอียดนะคะ กำลังจะตีช็อกโกแลตอยู่นะคะให้ละลายนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะ แผ่นตรงนี้จะมีความเย็นนะคะก่อนที่เราจะเอาออกมาทำนะคะเราต้องไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ให้แข็งๆเลยนะคะทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ แผ่นทำไอติมเนี่ยนะคะช็อกโกแลตไม่ละเอียดนะคะเราก็ เติมนมสดลงไปเพิ่มนะคะเพื่อที่จะทำให้ตีช็อกโกแลต ง่ายขึ้นเกาะตัวกันแล้วนะคะ นมเริ่มเกาะตัวแล้วนะคะ
ต่อไปก็รอนมให้มันแข็ง
รอให้นมแข็งก่อนนะคะ ทำไอติมได้จริงๆนะคะแผ่นนี้นะคะ เริ่มแล้วค่ะเริ่มเป็นเกล็ดแล้วค่ะเริ่มเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มติดกันเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วนะคะน้องกันจะต้อง แกะออกมานะคะเนี่ยนั่นนะคะเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว เห็นไหมคะติดตรงขอบๆนะคะเพราะว่าขอบๆจะแข็งเร็วนะคะ นี่นะคะ เราต้องคนให้เร็วนะคะ เนี่ยประมาณ2 นาทีเองนะคะก็จะแข็งแล้วนะคะ นี่นะคะน้องกันต้องแทะออกมาจากขอบมันนะคะ นี่นะคะเอาแล้วนะคะเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแข็งแล้วนะคะ เรายังคงตีให้เข้ากันอยู่นะคะเพื่อจะได้ช็อกโกแลต ที่ เป็นก้อนเล็กๆกว่านี้นะคะ นี่นะคะ ได้หรือยังครับน้องกัน อีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ต้องสับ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 แบบนี้นะคะ นี่นะคะแต่ทำได้จริงนะคะแผ่นนี้นะพี่กันเนาะ ทำไอศครีมได้กินจริงๆนะคะแล้วเด็กทำเองได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แกะออกมาแทบไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าแข็งมากเลยนะคะ น้องกันบอกว่ายังไม่ได้นะคะ น้องกันก็จะตีแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ
นี่ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะน้องกันบอกได้แล้วนะคะ ไหนน้องกันกินโชว์ดิกินโชว์ดิ ไหนกินไอติมโชว์เลยนี่นะคะ นี่นะคะ เย็นสดชื่นนะคะ <laughs> พูดไม่ได้นะคะเพราะว่าเย็นนะคะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ดูใกล้ๆนะคะนี่นะคะ ไอติมรสช็อกโกแลตนะคะ ทำได้จริงนะคะแผ่นเนี้ยเราซื้อมาไม่กี่ตังค์นะคะถ้าลองทำกินเวลาน้องกันอยากกินไอติมน้องกันก็จะทำเนาะ ทำกินตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ใช้นมนิดเดียวเองนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะจะชอบคลิปทำไอติมแบบเด็กๆนะคะ ครับสวัสดีครับก่อน ครับผม